ที่เห็นนี่เป็นแหนนะคะ แหนของเราที่นำมาใส่ในแปลงนะคะ
เออเมื่อกี้ได้ยินเสียงก็ยัง เรียนตามมันอยู่หรือเปล่า อ๋อเรียนตามมันอยู่นี่
ยังไม่จบอีกเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นสื่อแล้ว
อืม
เป็นสื่อแล้ว
น่าจะใกล้เวลาบรรยาย
เออใช่ใกล้เวลาบรรยายแล้ว
เดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับก่อน
ได้ได้ได้ตามสะดวกเลย ฮะ ได้อยากสอบที่ของได้เลย อ่าลูกได้ครับ อ่าบัวขึ้นมาได้ตัวไหนเอา
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ปรับพื้นที่เหรอ
อ่าปรับกันนา เราเสริมกันนาครับ
เสริมเสริมคันนานะคะ
นี่ถือว่าดินใช้ได้นะเนี่ยดินชื้น
อืม
ดินขนาดนี้ถือว่าดินใช้ได้ดินดีเลยแหละ ดินเนี่ย พอดีแปลงนี้ได้หารืออาจารย์ว่าจะปลูกข้าวผมเสนออาจารย์ปลูกถั่ว เพราะผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันจะพอเปล่าเราจะเลี้ยงแหนก่อนเพื่อว่าจะเตรียมปลูกนาข้าวนาปีต่อไป แต่อาจารย์ก็คิดว่าจะทำเป็นข้าวเราปลูกข้าวได้เลยเราแยกข้าวจากที่เราดำข้าวหว่านข้าวไว้แล้ว
อือฮึ
ก็โอเคอาจารย์จะลองแบบนั้นผมก็ได้ เห็นด้วย <laughs> เพราะที่ผมคิดในใจว่าหนึ่งเรารู้ว่าปลูกถั่วได้อยู่แล้ว อันที่สองไอ้สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือถ้าเราจะปลูกข้าวพันธุ์อื่นๆที่เราได้นำมา ลองทดลองดูนะ
นะคะ ที่แปลงโตไวค่ะ ในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ ก็มาทำต่อเนื่องนะคะ ที่ บริเวณใกล้เคียงกับแปลงโตไวค่ะ จากช่วงเช้าที่เรามาทำบริเวณทางแยกเข้าพื้นที่แปลงปฏิสันถานนะคะ ตรงนี้มีพี่น้องมาดูระบบน้ำของแปลงที่อยู่ข้างแปลงโตไวนะคะ ก็ดูเส้นทางน้ำของเรานะคะ ที่ทำไว้ ที่ท่านอาจารย์ทำในลักษณะ ทางน้ำผ่าด้านบนแปลงนะคะ ก็ปล่อยน้ำมาตลอดนะคะ แล้วเราก็ใส่แหนไว้ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ของแปลงด้วยนะคะ ปลูกหอมกระเทียมนะคะ ตรงพื้นที่นี้โดยภาพรวมก็เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะคะ มีน้ำในช่วง เอ่อช่องทางริมทางนะคะ เป็น มีไม่มาก ทำไมน้ำไม่ทั่วคะ
ฮะ
น้ำมีแค่จุดนี้
เดี๋ยวทยอยไป ก็ทยอยไป
เราเพิ่งเปิดเหรอ
ไปร้านกาแฟแล้วก็จะเติมไปแปลงปฏิสันถารางด้วยไอ้ประตูตอนบน
เราเพิ่งเปิดเข้ามาเหรอคะ
ใช่เราลดระดับลงหน่อย ตอนนี้น้ำมันเติมมาประมาณหนึ่งเราก็เลย
อืม
ไขน้ำเข้า ไขน้ำเข้าเพิ่ม
ปิดไว้นานหรือยังคะ
อ่าตอนนี้น้ำมันจะเติมมาจากข้างบนเนี่ยน้อยลงแต่ว่าน้ำเราอยู่ในระบบของฝายกับแก้มลิงอยู่ที่เราจะประเมินว่าเราจะปล่อยค่อยๆทยอยปล่อยมานะครับ
อืม อืม นี่ค่ะ
น้ำกำลังทยอยไป ก็ไปทีละแปลง
เปิดโดยการกด
กดกดกระสอบลงมานิดเดียวครับ
น้ำลง
กดกระสอบลงมานะมันก็ทยอยก็แปลงอันนี้แปลงก็เรียกว่าแปลงกาชาดแปลงก้างปลาเนาะ ก็จะเป็นน้ำใช้น้ำได้ไม่เยอะมาก
ดูลักษณะน้ำไหลเหมือนทะลัก
มันเป็นร่องน้ำนะครับที่ดินร่องน้ำ
โดนอีกแล้วนะคะ
<laughs> เอ่อ
ดูลักษณะน้ำไหลแรงนะคะ
มันเหมือน อันนั้นมันเป็นระดับที่เราปล่อยลงมา
เออ
เราก็เลือกใช้ได้
ดูเขาเรียกว่าระบบน้ำนี่ณวันนี้ถือว่าใช้ได้ดีแค่ไหนคะ
ก็ถือว่าดีนะอยู่ที่เราบริหารจัดการว่าเราจะเอาน้ำเข้าออกเท่าไหร่มันแปลงเล็กๆเนี้ยแต่แปลงเล็กมันก็มีอย่างนี้ว่าถ้ามันมีอะไรเล็กๆมากั้นขวางเขาก็จะไปยากๆใช่
เขาก็ล้นออกแล้ว แล้วการที่เขาล้นออกมาอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็ไม่มีผลอะไรครับก็ให้ความชุ่มชื้นในแปลง
มี อ๋อ ล้นได้ไม่ไม่มีปัญหา
ล้นได้ไม่มีปัญหา
นี่คือเส้นทางน้ำ
มันอยู่ที่ประมาณน้ำที่เราปล่อยมาด้วย เดี๋ยวเราจะทยอยก็เบากว่านี้
อืม นี่หัวก๊อกเราอยู่ตรงนี้นะคะจุด
ก็ทยอยไป
จุดเปิดปิดน้ำเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่แค่เพียงนำถุง เอ่อ ทำให้สูงขึ้นแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เนี่ยทางน้ำล้นเราแค่นี้แหละ
นี่ การเปิดปิดน้ำก็แค่นี้นะคะ
ครับก็ค่อยก็เติมไปแล้วก็ทยอยลงไป
ง่ายไหมคะ
ใช่ เหมือนก้างปลา
ก้างปลา
รู้สึกว่าจะมาแปลงนี้เยอะ
ฮะ
เราจะมาแปลงทางนี้เยอะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะกั้นก็ไว้อีก
กั้น
ใช่เราจะให้ก็มาเบาลง
นี่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ
เบาลงเราก็ใส่ดินลงไปหน่อย
คันคันน้ำ
ก็เป็นไปได้ให้ก็อยู่กับต้องก่อนเชื่อเตอสิ่งที่ท่านเคลื่อนมาเป็นความปรารถนาดีตามวิบากของเราถ้าท่านมีอัตตาก็เป็นอัตตาท่านถ้าปรารถนาด้วยความจริงใจก็เป็นวิบากดีของเรา เราก็ดูแค่เรียนรู้ว่าวิบากเราจะออกทางไหน ถ้าเป็นวิบากเรียนรู้วิบากเราจะบอกทางไหนแต่ถ้ากิเลสมันจะระแวงระแวง ถ้ามันจะให้เราขึ้นมาเห็นเพื่อ
นะคะว่าหนูรู้สึกแค่ว่าเออหนูไม่ต้องคือรู้สึกว่าวันนี้ไม่ต้องคุยกับใครก็ได้แม้กระทั่งป้าหนูก็
อืม อืม
คือมันใช่มันดูเหมือนที่มันคือความมันของเขาแต่มันไม่ หนูไม่คุยก็ได้แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันพอแล้วอะ
ทำไมนั้นเราต้องยินดีเมื่อมันมีโอกาสให้เราได้คุยถ้าเราสามารถว่าถ้าคุยแล้วมันจะเป็นประโยชน์คือเราได้เรียนรู้ว่าเราจะปรับอะไรต่อไป ถ้าเฉยถ้าเฉยแล้วมันมีอะไร เป็นยังไงเราก็ลองเปรียบเทียบว่าถ้าเฉยแล้วเรารู้สึกมันโล่งดีไหมถ้าโล่งดียินดีได้เราก็มีกำลังแต่ถ้าเราเฉยแล้วเรารู้สึกมันไม่โล่งอยู่ตอนนี้ถ้าไม่โล่งเราก็พยายามทำใจอย่างน้อยโล่งด้วยตัวเองได้ไหม ถ้าโล่งได้ก็ตรวจสอบเออมันจะคิดยังไงมันโล่งมันเข้าใจแล้วมันมีพลังถ้าไม่โล่งมันจะกำลังตกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ชุ่มชื่น เรามีมีมีอย่างนี้มันเป็น ไม่รู้ในความเห็นที่ว่ามันเป็นองค์ประกอบที่อาจจะโตขึ้นไปอีกหนึ่ง step step step